สกรีนแก้วรอบใบ เต็มสปีด ใช้เวลาเท่าไหร่มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องสกรีน ทู in วัน สีทองรุ่นล่าสุด และเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของนิจินกันค่ะ เครื่องตัวนี้มาพร้อมระบบเซอร์โวมอเตอร์ที่ให้ความเสถียรเหนือกว่าระบบลม ทำงานได้รวดเร็ว แม่นยำ และตั้งค่าการใช้งานได้ง่าย ควบคุมการปาดสกรีนด้วยมอเตอร์โดยตรง ทำให้ลวดลายที่ได้เนียนเรียบคมกริบ และชัดเจนทุกดีเทล พร้อมแล้วไปดูขั้นตอนการทำงานกันเลยค่ะทุกคน รอบนี้ลูกค้าต้องการสกรีนโลโก้แบรนด์ดังลงบนแก้วพลาสติกแบบสกรีนเต็มรอบใบ แต่ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เพราะเครื่องสกรีนระบบ ทู in วัน สีทอง รองรับเส้นผ่านศูนย์กลางแก้วได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร และจุดเด่นที่น่าทึ่งคือ สามารถสกรีนรอบแก้วได้ สามร้อยหกสิบ องศา ได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที และไปชมการทำงานของทีมช่างนิจิน ขณะทดสอบเครื่องสกรีนกันต่อเลยค่ะ ตัวเครื่องสกรีนทำงานได้อย่างลื่นไหล ทำความเร็วสกรีนได้สูงถึง เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นต่อชั่วโมง หรือประมาณ สองถึงห้า วินาทีต่อใบเองเท่านั้น และสกรีนได้แบบต่อเนื่องไม่สะดุดเลยค่ะ ไม่ว่าชิ้นงานจะมีทรงไหน ทีมงานนิจิน พร้อมปรับจูนเครื่องให้ตรงกับสินค้าของคุณได้แน่นอนค่ะ และนี่คือตัวอย่างงานจริง แก้วพลาสติกที่สกรีนเสร็จเรียบร้อย ลายเส้นคมชัดสวยงาม ลูกค้าประทับใจสุดๆค่ะ ท่านใดสนใจเครื่องสกรีน แต่ไม่มีความรู้ประสบการณ์มาก่อน ทักมาปรึกษาได้ที่ ไลน์ แอท NIJINPROPAD หรือโทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า ได้เลย.